ไปใช้งาน เดี๋ยวนะ คนอื่นๆยังฟังอยู่ไหมคะ
ฟังอยู่ครับ
ฟังอยู่ครับ
ฟังอยู่นะ อย่าเพิ่งไปนะ วันนี้ทำให้ดูนะคะ ดังนั้นถ้าพอทำให้ดูแล้วก็ต้องดู ถ้าวันไหนได้ครูให้นักเรียนทำนักเรียนค่อยทำแล้วกัน วันนี้ครูขอทำเองแล้วกัน โอเค อนุญาตไหมเนี่ย พอมาวางตรงนี้เป็นสี มาสีดำ สี่จุดแปด นะคะพอ สี่จุดแปด เราก็กลับไปเข้าสูตรของเราเมื่อกี้ ไปยกสมการมา เราจะทำข้อนี้กัน ข้อต่อไปคือคำนวณหาค่า อาร์ บี และ อาร์ ซี ถูกไหมคะ เขียนตรงนี้เลยได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่า เขียนตรงนี้เลย อ่า ช่วยกันทำนะ อ่า โจทย์บอกอะไรมาบ้างนะคะ ก็หาเหมือนกันเลย ตัวนี้เราไม่ต้องแทนค่า เราหา อาร์ บี เหมือนกัน ตอนนี้ วี ซี ซี เท่ากับ ยี่สิบห้า แทนค่าตรงนี้เลย เท่ากับ ยี่สิบห้า วี บี บี วี บี อี เท่าเดิมถูกไหม อ่า วี บี อี เท่าเดิมนะคะ คือ ศูนย์จุดเจ็ด ต่อมา ต่อมานะคะ ไอ บี เมื่อกี้ที่เราหามาได้คือเท่าไหร่คะ สี่จุด
เจ็ด
เป็นหรือแปดเมื่อกี้ที่ใช้
สี่จุดแปดครับ
อ่า สี่จุดแปด อ่ะ นักเรียนลองคำนวณตรงนี้ให้นิดหนึ่ง ยี่สิบห้า ลบ ศูนย์จุดเจ็ด หารด้วย สี่จุดแปด ไมโคร ได้เท่ากับเท่าไหร่
ห้าห้าจุดศูนย์มิลลิเลย
หืม
สิบกำลังหกอ่ะ
สิบกำลังหกต้องเป็นเมกะ แสดงว่าได้เท่ากับเมกะโอห์มถูกไหม ห้าเมกะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า โอเค ต่อไปห้ามบอกว่ามิลลี่ไง
ผม
เมกะคือสิบกำลังหก งงใช่ไหมเนี่ย
ผมง่วงงาน ครับผมผมง่วง
อ่า โอเค อาร์ บี เท่ากับห้าเมกะโอห์ม โอเค ได้แล้ว ต่อมาหา อาร์ บี เสร็จแล้วหา อาร์ ซี ไปด้วย อาร์ ซี เนี่ยเรารู้อยู่แล้ว ไอ ซี ของเราเท่าไหร่เมื่อกี้ ไอ ซี เท่ากับสองถูกไหมคะ ดังนั้นก็เอา ยี่สิบห้า ลบด้วยสิบ เอาข้อนี้มันเป็นสิบสองแหละ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นสิบก่อน ลบโจทย์อย่างไว ต้องการให้เหมือนกันไม่อยากเปลี่ยนแล้วเพราะต้องไปทำกราฟใหม่ อ่ะ อาร์ ซี ของเราคือยี่ไอ วี ซี ซี คือยี่สิบห้า โจทย์บอกยี่สิบห้า โจทย์บอกยี่สิบห้านะคะ วี ซี อี คือสิบ ยี่สิบห้า ลบสิบ หารด้วย ไอ ซี คือสอง มิลลิแอม ได้เท่ากับ
เจ็ดจุดห้าเมกะครับ
เมกะจริงอ่ะ
ครับกำลังหกครับ
กำลังหกเลยเหรอ หลอกคุยกันเนี่ย ยี่สิบห้า
เอา
ลบสิบ
หนูได้เจ็ดจุดห้ากิโล
ใช่ใช่ต้องได้เจ็ดจุดห้า ถามว่าทำไมกู
อ้าวมิลลี่อาจารย์
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ยูเหรอมิลลี่เหรอ
ไม่เพราะว่าตอนนี้มันหารด้วย ไอ ซี ไง ใช่ไหม
ครับผมเมาครับ
มันหารด้วย เอ ซี เจ็ดจุดห้า อ้าวคุณลืมใส่ตรงนี้เป็นกำลังลบจริงๆต้องเป็น เจ็ดจุดห้า กิโลนะ อ่ะ เจ็ดจุดห้า กิโล อ่ะเรียบร้อย คำนวณเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะไปต่อวงจรแบบเนี้ย ลงในตัวโปรแกรม อ่ะไปต่อวงจรกัน ตัวนี้ไม่เอาแล้วปิดไป หน้านี้เป็นวงจรคุณสมบัติก็ไม่ได้สนใจมาแล้ว เราจะ new ขึ้นมาใหม่ create มาใหม่เลย แต่ว่าเราจะใช้ทรานซิสเตอร์เบอร์เดิม อ่ะเราจะใช้ทรานซิสเตอร์เบอร์เดิม ดังนั้นเราจะ copy ตัวนี้มาเลย เวลาที่ออกแบบไว้เสร็จนักเรียนต้องกลับมาใช้ทรานซิสเตอร์เบอร์เดิมนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคำตอบที่ได้มันจะไม่ตรงกัน แต่ละตัวแต่ละเบอร์เนี่ยมันมีค่ามันแตกต่างกันออกไป ดังนั้นต้องเลือกใช้ให้เหมาะสม บางครั้งเราเลือกมาเราต้องการสองมิลลิแอมป์แต่ว่า แรงดันกระแสอย่างเงี้ยมันทนได้ไม่ถึงสองมิลลิแอมป์ ดังนั้นเวลาที่ใช้งานจริงๆมันก็จะพังเสียหายไป อันนี้ก็จะเลือกเป็นขั้นตอนการเลือกอุปกรณ์ตรงนี้นักเรียนไม่น่ามีปัญหาแล้วล่ะ ครูว่านักเรียนโอเคอยู่แล้ว ก็หมุนอุปกรณ์ไป วางให้ได้ตำแหน่งเรามี R สองตัวถูกไหม มี R แค่สองตัวแล้วก็จะมีกราว มีกาวหนึ่งอัน มีแหล่งจ่าย ดี ซี อาจจะใช้เป็น ดี ซี แบบนี้หรือ วี ซี ซี แบบนี้ก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับการออกแบบวงจรของเรา แล้วก็วาง วางตรงนี้ก่อนแล้วกัน ปิด ครูบอกว่าครูใช้เป็นแหล่งจ่ายแบบนี้ ต่อวงจรเข้าไป อันนี้ต่อก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยเปลี่ยนค่านะคะ ต่อวงเป็นวงจรแบบ fix bias ก่อน จากวงจรเมื่อกี้นักเรียนจะเห็นว่ามันมี C ด้วยใช่ไหม เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมครูถึงไม่ได้ต่อ C เลย อ่านี่คือวงจร fix bias ใส่ค่าที่เราคำนวณได้ลงไปก่อน อ่า วี ซี ซี ที่โจทย์ต้องการคือ ยี่สิบห้า โวลต์ นะคะ อาร์ บี นะคะ ตัวนี้ตั้งชื่อเป็น อาร์ บี อาร์ บี ที่เราคิดมาได้เมื่อกี้ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่จำได้ไหม
ห้าเมกะครับ
ห้าเมกะโอห์ม เดี๋ยวก่อน ห้าเมกะ ใส่แค่ห้าเมกะแค่นั้นนะคะ หน่วยเป็นโอห์มมันมีอยู่แล้ว ส่วนตรงนี้เป็น อาร์ ซี อาร์ ซี มีค่าเท่ากับ
เจ็ดจุดห้ากิโล
อ่า อาร์ ซี มีค่าเท่ากับ เจ็ดจุดห้า กิโล เจ็ดจุดห้า อ่าเราก็จะได้แบบนี้ ทีนี้เมื่อกี้ครูค้างไว้ในส่วนของ ในส่วนของอะไร ในส่วนของตัว C ใช่ไหม C ตัวนี้ค่ะนักเรียน ถ้าเราต่อเป็นแหล่งจ่ายไฟ ดี ซี ตอนตัวนี้ C มันจะไม่มีผลอะไร ดังนั้นจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนจ่ายสัญญาณ วี ไอ เข้าไป สัญญาณ วี ไอ ก็คือเช่นเป็นรูปสัญญาณ sine wave อ่าเป็นสัญญาณ input ที่เราป้อนเข้าไปเป็นรูปคลื่นไซน์รูปสัญญาณพัลส์อะไรต่างๆพวกนี้ C มันจะช่วยกรองให้มันเรียบมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะจะไปต่อสัญญาณตรงนั้นในกรณีที่เราต้องการต่อเป็นวงจรขยายนะอ่ะตอนนี้กำลังวิเคราะห์ทางด้าน ดี ซี อยู่นะคะ บอกไว้แค่นั้นก่อน อ่ะต่อมา พอเราได้เสร็จเรียบร้อย โจทย์ต้องการให้เราวัด ไอ บี อ่ะครูก็จะเอามาวัดก่อน เอามิเตอร์ของเราเนี่ยธรรมดาเนี่ยมาวัด เวลาวัด ไอ บี วัดกระแสในวงจร วิธีการวัดกระแสบอกหน่อยวัดยังไง ไอ บีอยู่ตรงไหน
เอามิเตอร์เข้าไป
อ่าเอามิเตอร์ต่ออนุกรมต่อขนาน
อนุกรม
อ่าต่ออนุกรมเข้าไปในวงจรนะคะ มิเตอร์อันนี้ครูขยายวงจรออกมานิดหนึ่งมันจะได้ ดูง่ายขึ้น น่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แม่สอนเสร็จก่อนนะ แต่แม่บอกไปก่อน อ่ะ โอเค อ่ะบอกว่าเราต้องการต่อตัวนี้นะคะ ให้วงจรมันดูห่างๆกันหน่อยจะได้ดูง่าย อ่ะสิ่งที่นักเรียนต้องรู้ก่อนเราจะวัด ไอ บี แสดงว่า ไอ บี ก็จะไหลอยู่ฝั่งเนี้ยอยู่แค่นี้ เนี่ย ไอ บี ก็จะไหลอยู่ประมาณนี้ ถูกไหมคะดังนั้นเราจะวัดจุดนี้ก็ได้ วัดจุดนี้ก็ได้ แต่เวลาวัดก็คือต้องต่ออนุกรมลงไปส่วน ไอ ซี ก็คือฝั่งนี้ อ่า ไอ ซี คือฝั่งนี้ วี ซี อี คือวัดตกคร่อมตัวนี้นะคะอ่ะพอรู้แล้วเราก็วัด มันต่อครบวงจรอยู่เราดึงออกก่อน ใส่มิเตอร์เข้าไป บวกลบให้มันถูกต้องนะคะเพราะมันเป็นไฟ ดี ซี ต่อลงไปแบบนี้เลย อันนี้ไม่น่ามีปัญหา น่าจะพอเข้าใจ ถ้าไม่ไม่สวยก็เลื่อนลงมาตัวนี้ได้นะคะมิเตอร์ตัวที่หนึ่ง วัด ไอ บี มิเตอร์ตัวที่สองจะวัด ไอ ซี ตรงนี้ก็ได้ก่อนหรือหลังได้หมดนะคะครูขอวัดก่อนแล้วกัน เพราะในวงจรพอมันต่อถึงกันปุ๊บมันก็คือมีค่าเท่ากัน นี่คือ ไอ ซี อ่ะพอวัดได้สองตัวแล้วนะคะ สองตัวแล้ววัดไป ต่อมา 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 เราจะวัดแรงดัน วี ซี อี วี ซี อี ของเราต้องได้สิบโวลต์ถูกไหม มิเตอร์วัดลงไป เนี่ยเสร็จแล้ว ก็กด run พอกด run เสร็จเปิดมิเตอร์ขึ้นมา นี่มิเตอร์ตัวที่หนึ่งวัด ไอ บี มิเตอร์ตัวที่สองวัด ไอ ซี มิเตอร์ตัวที่สามวัด วี ซี อี สังเกตว่าค่าที่ได้ตอนนี้ มันไม่ถูกต้องเห็นไหม มันได้ไม่ตรงเลย นั่นก็เป็นเพราะว่ามิเตอร์ตัวที่หนึ่ง เราวัดเป็นกระแสใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เราตั้งเป็นโวลต์ ดังนั้นนักเรียนต้องว่าตั้งเป็น เป็นกระแส ตัวนี้ก็ตั้งเป็นกระแส ส่วนตัวนี้ตั้งโวลต์ถูกแล้ว อ่ะก็กดเป็นแอมป์กดเป็นแอมป์ มาดูค่าที่ได้ นี่คือค่าที่ได้จากการออกแบบวงจร ครูบอกว่าในวงจรต้องการให้ ไอ ซี มันไหลเท่ากับสองเห็นไหม เท่ากับสองมิลลิแอมป์ตอนนี้ ไอ ซี เท่ากับสอง นะตอนนี้คือ ไอ ซี อ่ะ ไอ ซี เท่ากับสองตัวนี้คือในส่วนของ วี ซี อี ใช่ไหมคะเขาต้องการให้ออกเท่ากับสิบเราได้เท่ากับ เก้าจุดหก เก้าจุดหก ก็ถือว่าโอเคใกล้เคียงแล้วอันนี้เป็นกระแสของ ไอ บี ก็ถือว่าใกล้เคียงแล้วนะคะ อ่าโอเคงานข้อแรกของนักเรียน แคปตรงนี้ไป พร้อมแคปยัง
พร้อมครับ
อ่าวันนี้จะให้แคปรูปนี้มาส่งไม่ต้องทำใส่กระดาษนะคะแคปแล้วก็ไปเขียนใน ไปแต่งรูปนักเรียนแต่งได้ไหม
ได้ครับ easy เลย
ได้ครับ
แต่งได้เนาะแต่งเขียนว่าอะไรบ้างนะคะในรูปนะคะในรูปที่ต้องมีคือ ในรูปนี้ ไอ ซี อยู่ตรงไหน มิเตอร์ตัวไหนที่ใช้วัด ไอ ซี ไปเขียนตามไว้ที่ไปเขียนเพิ่มไว้ที่มิเตอร์ ไอ บี อยู่ตรงไหนในวงจรนี้ครูมี ไอ บี ไอ ซี แล้วก็มี วี ซี อี มีอยู่สามค่าให้นักเรียนเติมลงมาให้ครบ โอเคนะแล้วก็หาที่เติมชื่อของตัวเองด้วย เรียบร้อย
ตัวอะไรมั่งนะครับอีกรอบหนึ่ง
ไอ ซี ไปเขียนไว้ตรงนี้ครูเขียนไว้ให้ตรงนี้นะ สิ่งที่ต้องเติมนะคะคือ ไอ ซี อยู่ตรงไหน ไอ บี อยู่ตรงไหน วี ซี อี อยู่ตรงไหน มีทั้งหมดสามค่าด้วยกัน
ใส่ไว้ตรงมิเตอร์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใส่ไว้ตรงมิเตอร์ที่วัดแต่ละตัว โอเคนะ
โอเคครับ
อ่ะ ทำสักสองข้อแล้วกันนะวันนี้อันนี้หนึ่งข้อ อ่ะต่อไปไปดูข้อที่สองกัน อ่ะไปดูข้อที่สองทำสองข้อพอนะ หรือหรือเยอะกว่านั้น
สองสองครับสอง
สองนะ อ่ะลองข้อที่สอง ลองข้อที่สองข้อที่สองเป็นกราฟได้ไหม กราฟ
น่าจะได้อยู่
กราฟงงหรือเปล่า เอาเป็นวงจรเหมือนเดิมแล้วกัน อ่ะทำตัวนี้เลย แบบฝึกหัดของคุณเนี่ย ตอนนี้ นี่นะ ทำข้อนี้ แต่ต้องช่วยครูคิดด้วยนะครูจะทำข้อสองตรงนี้ อ่ะ วี ซี อี เท่ากับสิบเหมือนเดิม เท่ากับสิบเหมือนเดิมเดี๋ยวมันก็ไม่ไม่เห็นความแตกต่างอีกนะหรือว่าได้แล้วเนาะเอาตัวนี้แหละ วี ซี อี เท่ากับสิบ ไอ ซี เท่ากับเดี๋ยวมันสับสนทำข้อหนึ่งแล้วกัน อ่ะทำข้อหนึ่งทำข้อหนึ่งข้อสองข้อสองเดี๋ยวค่อยไปถามเอาทำตัวอย่างกับข้อที่หนึ่งแค่นั้นนะคะ วี ซี อี เท่ากับหก ไอ ซี เท่ากับหนึ่ง แล้วก็ วี ซี ซี เท่ากับสิบหกโวลต์ คราวนี้เขาไม่ได้บอกให้เราเลือกใช้ทรานซิสเตอร์เบอร์อะไร แต่เราจะไปเลือกเบอร์ทรานซิสเตอร์กันหรือจะใช้เบอร์เดิม เบอร์เดิมไหม
เบอร์เดิมครับ
อ่ะถ้าเบอร์เดิมกลับมาที่ตัวนี้ หรือจะใช้เบอร์ใหม่ก็ได้จริงๆเราคลิกตรงนี้คลิกขวา แล้วก็ใช้คำว่า replace component แล้ววงจรเราจะไม่หายไปไหน เราลองใช้เบอร์อื่นบ้างแล้วกัน อ่ะลองใช้เบอร์สองสองสองตัวนี้เบอร์ตองสองนะคะตองสองอะไรล่ะสองทั้งสี่ตัวมันไม่ตองนะคะนี่เปลี่ยนไปแล้ว อ่านะคะ นักเรียนแคปรูปนี้ไว้ด้วย อ่ะรูปนี้แคปมาส่งเฉยๆหรือไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องไปเดี๋ยวก็ไปถามเอาในข้อสอบแล้วกัน ใครจะแคปเก็บไว้ดูก็ไม่เป็นไรนะคะดูในนี้ก็ได้ไม่ต้องส่งนะรูปนี้ใครแคปไปแล้วก็ไม่ต้องส่ง อ่ะไปดูกราฟ ก่อนจะไปดูกราฟ ลืมแล้วเมื่อกี้จ่ายเข้ามาเท่าไหร่นะสิบหกโวลต์หกแล้วก็หนึ่ง ใช่เนี่ย ตัวนี้ครูยังรันอยู่นะคะดังนั้นมันจะไม่ยอมให้ครูทำอะไรในหน้าอื่นดังนั้นคุณต้อง stop ตัวนี้ก่อน กลับมาหน้าแรก ไอตัวนี้เป็น ดี ซี sweep อยู่แล้วนะคะก็กดได้เลย ดี ซี sweep เราเปลี่ยนแค่ตรงนี้ จากหน้านี้เราต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง ตอนนี้แหล่งจ่ายเราเปลี่ยนไปแล้วถูกไหมคะเราเป็นยี่สิบห้าอีกไหม แหล่งจ่ายเราเป็นยี่สิบห้าอีกไหม
ไม่ใช่
ไม่
อ่าแหล่งจ่าย
ต้องเป็นสิบหก
อ่านะคะเราก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นสิบหก เสร็จแล้ว ส่วนตรงนี้เรา save ไปแล้วเพราะเรายังไม่ได้ปิดปิดวงจรใช่ไหมคะหรือว่าถ้าเรา save ไว้อย่างตัวนี้มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมตัวนี้ครูก็ยังกำหนดขอบเขตเท่าเดิมนะคะดังนั้นเราเปลี่ยนแค่ตัวนี้ตัวเดียวสิบหก ลองเปลี่ยน เปลี่ยนปุ๊บนะคะกราฟมันเป็นอย่างไรบ้างอะลองดู ตัวนี้เนื่องจากว่าครูไม่ได้โชว์กราฟทั้งหมดนะคะมันก็เลยขึ้นมา ลักษณะแปลกๆนิดนึง อ่ะดูตัวนี้ น่ะโอเคเก่งมากค่ะเอาไป นะต่อมา จากตัวนี้นักเรียนลองดูกราฟนะคะ ตัวนี้บอกอะไรเราได้บ้าง เราต้องการกระแสหนึ่งมิลลิแอม อ่าแล้วก็แรงดันเท่ากับหกเนาะเมื่อกี้ ใช่ไหม วี ซี อี เท่ากับหกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าที่หก อ่าเวลาที่เราใช้งานเนี่ยหนึ่งมิลลิแอมของเราอยู่นี่ จริงๆแล้วมันเกือบจะเกินขอบเขตของมันไป มันเกือบจะเกินขอบเขตของมันไปพอเกือบจะเกินปุ๊บเนี่ย เราอาจจะไม่เลือกใช้เบอร์นี้ก็ได้แต่ตอนนี้มันยังไม่ไม่เกินนะคะเนี่ยมันยังพอใช้ได้อยู่ มันยังพอใช้ได้อยู่กราฟมันขึ้นไปลักษณะแบบนี้มันยังใช้ได้ก็ใช้ตัวนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเพิ่มแรงดันขึ้นมามากกว่านี้หรือกระแสมากกว่านี้กรณีที่ครูบอกว่าครูอยากจะใช้กระแสเท่ากับ หนึ่งจุดห้า หรือสองเนี่ยมันจะไม่พอ เบอร์สอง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 ตรงนี้จะใช้ไม่ได้คุณต้องไม่เลือกใช้เบอร์อื่นดังนั้นต้องดูจากกราฟตรงนี้เป็นหลักด้วยนะคะแต่ตอนนี้ก็ยังพอใช้ได้ยังไม่เกินขอบเขต นะคะอ่ะต่อมา พอ ตัวนี้เราจะหาจุดตัดกัน ตัวล่างๆเดี๋ยวเอาออกบ้าง เอาตัวล่างออกไปก่อน คุณจะได้ไม่งงกัน หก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  อ่ะ สอนอยู่เลย สอนอยู่ อ่ะ ต่อมา พอ เราได้ตัวนี้นะคะ เราก็จะเลือกในส่วนของ หนึ่งมิลลิแอมแล้วก็ลากมา หนึ่งมิลลิแอมแล้วก็ลากมา
หก หกจุดแปดครับ
อ่ะ เท่าไหร่นะ
หกจุดแปดมั้งครับ
หกจุดแปดเห็นไหม อ่านแป๊บเดียวอ่านเป็นแล้วเห็นไหม มีมีใครยังอ่านไม่ได้เนี่ย ตรงนี้ได้จุดตัดมาปุ๊บ อารันบอกว่าได้เท่ากับ หกจุดแปดเหรอ หกจุดแปด
ทรัพย์สมบูรณ์ครับทรัพย์สมบูรณ์
เอาทรัพย์สมบูรณ์อ่ะ โอเคขอโทษไม่ได้ดูอารันหลับเลยวันนี้
เปล่าครับผมคิดไว้แล้วแต่ว่าไม่ได้พูดครับ
อ๋อ เขาจะพูดว่าอะไรอีกอะ สมบูรณ์เท่าไหร่นะหกจุดแปด
ตอนแรกผมมองว่าหกจุดเจ็ดไง
หกจุดแปด
อ๋อหกจุด หกจุดเจ็ดหรือ หกจุดแปด ก็ได้เวลาตอบถ้าเกิดว่าเราดูเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราเอาค่านั้นไปคิดเนี่ยค่ามันก็จะใกล้เคียงของเราเอง แต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่ามันอ่านได้ประมาณ หกจุดเจ็ด หกจุดแปด แต่เราอ่านเป็นแปดอย่างเงี้ย ค่าของคุณก็จะผิดออกไป ซูมอิด อ่ะ ทีนี้พอได้ตัวนี้เสร็จนะคะ ตัวนี้คือ ไอ บี ของเราถูกไหมอ่ะเราได้ ไอ บี แล้ว ไอ บี เท่ากับ หกจุดแปด เห็นไหมพออ่านแป๊บเดียวอ่านไปแล้ว อ่านไปแล้วนะ ไป กูซูมไปให้แล้วตรงนี้ หกจุดแปด กูก็กลัวลืมเหมือนกัน กูเลยต้องแคปมา หกจุดแปด ก็ไปหาค่าของอะไรคะ หาค่าของ อาร์ บี หาให้หน่อยได้ไหมเนี่ย ได้เท่ากับเท่าไหร่ คิดค่ามาเลย เร็วช่วยกัน วันนี้ก็แทนค่าเป็น จากแหล่งจ่ายของเรา อาร์ บี ใช่ไหมคะ เป็น สิบหก โวลต์ ตรงนี้เป็น หกจุดแปด ถูกไหม สิบหก ลบ ศูนย์จุดเจ็ด หารด้วย หารด้วย หกจุดแปด เท่ากับ กี่แม็ก
สองจุดสองห้าครับ
สองจุด จุดสองห้า แบบนี้ ต่อมา ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น สิบหก เหมือนกันถูกไหมคะ สิบหก ลบ สิบ เหมือนเดิม เฮ้ย ไม่ใช่ลบสิบ เราใช้หกใช่ไหม หกนะคะ สิบหก ลบหก หารด้วยหนึ่งมิลลิแอม สิบหก ลบหก เหลือสิบ สิบ หารหนึ่ง เท่ากับ สิบกิโล
สิบกิโล
อ่า ได้เท่ากับ สิบ กิโล ดังนั้นเราก็เอาค่าตรงนี้ไปแทนลงในสมการ ขอใช้สมการไอ้วงจรเดิมได้เลยเนาะ อ่ะ ไปกัน ลืมจำด้วยนะ อาร์ บี เท่ากับ สองจุดสองห้า เมกะโอห์ม อาร์ ซี เท่ากับ สิบ กิโล ฝนตกไหมเนี่ยแถวบ้านเนี่ย
ตกมาก่อนแล้วครับ
ตกตอนเช้าครับ
ค่ะ
ตกแล้วครับตก
เออตกทั้งวันเลยเนี่ยวันนี้วันนี้ตอนนี้ก็กำลังตกอยู่เนี่ย
น้ำจะท่วมแล้วครับ
มันตกแรงมากเลยนะเนี่ย
เขาบอกพายุเข้าป่ะเนี่ย
จริงเหรอเข้าวันนี้เลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
บรรยากาศน่านอนเลยนะครับ
ใช่ใช่เนี่ยครูว่าสมัครพรรคพวกนอนหลับหมดแล้วเนี่ยนักเรียนใครยังอยู่ไหมกดยกมือมาบ้างสิ ปล่อยให้ครูทำอยู่คนเดียวแล้วนักเรียนก็เอามาส่งเออเออเออยังฟังอยู่นะ
ผมใกล้แล้วงั้น
ใกล้ครูก็ใกล้จบแล้วเหมือนกันเร็วๆ สอนเยอะเกินไปแล้วเนี่ยอย่าให้พักยาวไปถึงนู่นเลยอ่ะดูต่อ วี ซี ซี เท่ากับสิบหกโวลต์ อาร์ บี เท่าไหร่นะลูก สองจุด
สองจุดสองห้าเมกะ
สองจุดสองห้าเมกะขอบคุณค่ะ ถ้าครูไม่ได้โอเคล่ะ เคยชิน อ่าสองจุดสองห้าเมกะโอห์ม อาร์ ซี เท่ากับสิบถูกไหม
ครับ
เสร็จแล้ว เอ้ายังไม่เสร็จตัวนี้ด้วย ต้อง replace component เป็นทรานซิสเตอร์เบอร์สอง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 ใช่ไหมคะ อ่าต้องใช้เบอร์นี้ หลังจากนั้นก็กด run ดูค่าที่ได้ เราต้องการตรงนี้หกถูกไหมคะ ตัวนี้เท่ากับหกอันนี้มันวัดออกมาได้หกจุดแปด ตัวนี้เราต้องการเท่ากับไอเราไปใช้กราฟมาเมื่อกี้เราอ่านได้เท่ากับหกจุดแปดมันวัดให้เราก็ได้เท่ากับหกจุดแปด ตัวนี้ต้องการกระแส ไอ ซี เท่ากับหนึ่งมันก็ออกมาหนึ่งเห็นไหมคะมันก็จะไม่เกินดังนั้นพอเวลาเราเอาตรงนี้ไปต่อลงในวงจรที่เราใช้งานแต่ในการใช้งานจริงนะคะนักเรียน นักเรียนลองดู R R ตัวนี้ได้เท่ากับ สองจุดสองห้า เมกะโอห์มบางทีมันไม่มี ถูกไหม มันอาจจะมี R แค่สองแม็กอย่างเงี้ย เราลองเปลี่ยน R ตรงนี้เป็น R ที่ใช้ใช้จริง สองแม็ก อันนี้คุณสมมติได้อย่าเพิ่งแคปนะเดี๋ยวก็ไปแคปค่าที่เราใช้ทดลอง ลองใช้สองแม็ก มันบอกมันว่าครูเนี่ย บอกว่าครูไม่สตาร์ทมันไม่ stop มันก่อน ดูค่าที่ได้ ตรงนี้มันจะลดลงไป ตัวนี้จะลดลงไปตัวนี้เท่าเดิม ดังนั้น ถ้าเราอยากจะใช้ค่าที่มันเป็นจริงนักเรียนต้องไปดูค่าที่ อ่าลองทดลองดูแล้วมันใกล้เคียง output ที่เราได้ output เราต้องไม่เปลี่ยนแต่ณตอนนี้เป็นไงคะต้องการห้าไอ้ต้องการหกหายไปหนึ่งโวลต์เลยถือว่าไกลมากนะคะดังนั้นเราจะใช้ R สองจุด ไอ้สองแม็กตรงนี้ไม่ได้ สองจุดห้ามีเนาะ R สองจุดห้ามีไหม นักเรียนรู้ไหมเนี่ย R มีค่าเท่าไหร่บ้างเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ
R ยี่สิบห้า เค มีไหม เราจะมี R สอง จริงๆแล้ว สองจุดสอง มันก็มีนะ เราใช้ สองจุดสอง ก็ได้ เพราะมันมี R ยี่สิบสอง ใช่ไหม เราก็ลองดูจากค่าที่เราเคยใช้มานะคะ สองจุดสอง ใช้ได้ ใช้ สองจุดสอง นี่กัน
จำสีตัวต้านทานไม่ได้ครับ
อืม สีตัวต้านทานก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรนะ มันก็ไม่ได้ค่อยมีผลเท่าไหร่ อ่า มันจะมี R เท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบห้า เค สอง มี สอง เค มีอะไรพวกเนี้ย พอมี สอง เค ปุ๊บ ยี่สิบสอง เค มันก็จะมี พอ ยี่สิบสอง เค มีปุ๊บ สองจุดสอง มันก็จะมี มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย แต่ สองจุดสองห้า ก็ต้องเป็น R ปรับค่าได้แล้วนะคะ อ่ะก็จะประมาณนี้เนี่ยจะได้ ห้าจุดหก นะคะ หรือใช้เท่าไหร่นะเมื่อกี้ สองจุดห้า นะ สองจุดห้า ก็จะได้ หกจุดสี่ อ่ะ เราใช้ค่าที่เราคำนวณแล้วกัน ตรงนี้ต้องไปดูค่าที่เราเจอในท้องตลาดก่อนนะคะ ในการออกแบบเนี่ยค่ะ มันก็จะดูหลายๆอย่าง ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นแค่แนวทาง อืม อ่ะแคปไป ข้อนี้ก็เหมือนกันนะคะ จากโจทย์ข้อนี้ อ่ะให้นักเรียนลองหาค่าของ ไอ ซี ไอ ซี อยู่ตรงไหน ไอ ซี อยู่ตรงไหน วี ซี อี อยู่ตรงไหน แล้วก็ ไอ บี อยู่ตรงไหน ใส่ชื่อมา พอแล้ว วันนี้โจทย์สองข้อพอ เรียบร้อยเนาะ
ครับ
ทำให้ดูแค่นี้ มีใครมีคำถามไหม มีใครมีคำถามไหมคะ มีใครเพิ่งมาไหม ไม่มี มีใครยังอยู่ไหม